กับสวัสดีรอบ บายบายค่ำๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ไก่ก็ยังทวงในความสวยของฉัน เนาะ เฮ็ดหัวซอยเจตุ๋ยพี่น้องทำมันแล้วทำมันทั่วจังไปหาขุดนาพงนาพักจะไปทางใหม่เนาะหาขุดหาก้นบัดนี้ หาเลาะปงเลาะป่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะจ๊ะทุกคนเนาะ
มันขึ้นเบิดอหลี
ตอนนี้ก็คือทำรั้วนะจ๊ะเพราะว่า กลัวไก่กลัวหมาเข้ามาเนาะกินผักของเราเนาะเพราะว่ายังไม่ได้กลไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะจ๊ะทุกคน
เราไม่ได้ย่านนะ
เราย่านหรือสิเธอไม่ย่านหรือยังไง
เราเข้ามาก็ม็อกกินเลย
ผูก ไม่ได้นะเราต้องย่านไว้นะ <laughs> เข้ามากะเห็ดม้าอบโอ่งวาซานนี่จ้าสิมาซักเลี้ยงที่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นขุดนะตื้น
เพราะว่าใส่ตะนางแล้วคันบออันนี้แหละมากัดจ้าสบายดี
สบายดี
วันนี้เราสู้แดดเนาะ
เราสู่แดดโอ้ยมันบ่มีแดดไปได้เฮ้ย
เฮ็ดคือมือไปหากบ แดดบ่มี
แดดบ่มีก็คือนั่นนี่แหละนี่แดดบ่มีบาดออกมาเฮ็ดเวียกเลย
จ้ามาละตับไตไฟไหม้เบิด
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหัวปลูกผักปลูกหญ้า
ปลูกแค่ยังหญ้า
ปลูก คนนี่แหละก็ได้ออม
ขนาดปลูกผักดีปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าดีแล้วเฮ้ยพอได้กินเนาะเฮานั่นกินหญ้านี่แล้ว
แต่หญ้าคนเลยเนาะ
ให้ผู้บ่าวน้อยตัวต้มเฮาก็กินหญ้านี่ <laughs> เฮ็ดหัวที่แบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเนาะ
เมื่อแรกบนข่อยพูดยังไง
ช่วงเพิ่นปลูกมันทำอิฐนะมาเขามา
ลองมัดเอาด่างใส่กับมัดด่างก็อยู่
สะนานมันเพิ่นเบิด เอา
ตองนี่เนี่ยก็จังมัด
แยงมาขังกามาป้อนปากเขามากัดเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดที่ไว้
มันเพียงในงานจะขุดแม่ไปเลยพี่น้องนะ
เนาะรวมด้วยช่วยกันให้มันแล้วไว้พี่น้องเอ้ย
อ้าวจะขุดลองเบิ่งน้ำจะขุดเบิ่งข่อยเอาน้ำหอดเลย
คนขยันอยู่ที่ใดก็ลำบาก
น้ำนอกมันเกะกะเนาะมันจีบเนาะ
คือบ่ซ้อนชะโลดติดตุ้ยแล้วจังมัดจึบเอาโลด
ตอนไปยัง
อันนั้นแหละสั้นใส่ละมัดเอา
มันจะได้อยู่อยากขุดให้มันอยู่แน่ค่ะ
อยากขุดทำมันแล้วเลยโลดบ่
ให้มันได้ยืนแน่เห็นว่ากระยืนบริจับย่างขยักล้ม เนาะน้ำนี่
<laughs> อ้าวก็บ่เฮ็ดบ่เบี้ยใหญ่นะเรายังเอาหาเอาคือเอาอิหยังมันมัดไว้
ยืนได้ยืนบริจับย่างขยักล้มคือคนนี่แหละ
อ้าวพี่น้อง เอาบูปลากล้วยมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันย้อนแสงจ้ะ บ่เอามาเฮ้ย มาพี่น้อง ผู้หญิงบอบบางเพิ่นพันไม้
แล้วมึงข้อป้อนเข้ามาแล้วก็แซ่บ
เห็นมาอบโอ่ง
ไปเอ็ดมาอบโอ
ไอ้บอซ้อน ไอ้บอซ้อนอบสู่กินบ่เฮ้ย
ว่าแล้วกันเนาะบริหารใกล้เป็นให้ระอบมาให้กิน
ผูก
ไก่จะพายมาเลยเท้า
เออ ไก่เจ้าขายบ่แล
เอาคือที่สุดที่หา
เอาเป็ดนั่นอบโอแบบบริโลกคนหน้าเป็ด
จุจ้า
เอาไก่เอาไก่โผล่แล้วนั่นไก่ตี
ไก่โผล่ไก่ได้อยากขาย
เอออยากขายเท่าใดเฮ้ย300พุ่นอยากขายนั่นบอซ้อนว่า200แต่สิเอาอยู่บอซ้อนว่า
ไก่น้อยนะ
เบิดพูด
เบิดผู้เพิ่นนั้น
เออไก่ตี
โอ้ยมันสิได้
โอ้ยขออนุญาตด้วยพี่น้อง
จะได้ขยะต้ม
อืม
เฮ้ยเขาก็ลงคลิปได้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
โผดโพมาโมมักแตงเนาะเฮ้ย
ง่ายง่ายก็ยั่วเอามาต้ม แต่
นับประชายังโยใกล้เนาะโยคนก็ยังได้
โอ้ยทำไก่
อืม
นั่นนี่บอล่ะตุ๋ย นั่นนี่บอ
อ่ะมาเบิ่งทางนี้ อันนี้คือกกผือนะจะถูกโอ้บ่แม่นอยู่เฮ้ย
จ้า
เออ
ไม่ใช่กก
โอ้บ่แม่นต้นเออ
นะกกล้วนๆนะกกบ้านนะกกไม่ใช่กกน้ำ
อืมผือบกจ้ะบ่แม่นผือน้
มันไม่ต่อคือได้แสนนี่นะ
ำสั้นไว้เฮ้ยสั้นแล้วกระทม
สั้น ไว้แล้วก็พอ
เออ
ต้องมัดให้มันเปิ่งคือเขตธุรกิจหลายแนวหลายอันพันอย่าง
<laughs>
เออ
แดดเลยเด้พี่น้องว่าบ่ทันได้สุดคำแต่นอนอันปากก็นอนเล่นนะเพราะว่าห่มบ่ได้มีแดดมีห้าหยัง
ยังห้าที่
บ่อยแต่ออกมาแล้วก็ออกกูแดดเปียงเปียง
นะ
อืม แต่นอนอยู่นะเพราะว่าห่มหนาว จนว่าได้ตุ้มผ้าห่มพี่น้องเอ้ย
ตอนนอนน่ะนะจกขี้ดังลอยๆอยู่กับบ่เห็นแดด
เนาะ <laughs> เอ็ดหัวจ้า นี่จ้าเลี้ยงให้มันทีๆคันเข้าไว้เนาะมันจะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะใน
กันหมาอบ
กันหมาอบโอ่งเนาะ <laughs> เออเนาะโอ้
อันนั้น โอ้เขาเจ้าพูดหนามันพูดหมอทางไหนจักแล้วนั่นนั่น
ทางนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮือนพี่น้อง
เอาลงมาตัดบ่ดิแหละแต่ว่าคือที่มันเพื่อนใหญ่นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาแล้วน้ำเขาก็เฮ็ดเฮือนอยู่รุ่นๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮือนฮออีจืน
ไผจืน
อ้าวบอลคนห้องมันอีจืนอีจืนนั่นเด้
อืมไปสิจักเนาะเฮ้ย
นี่บ่พูดตา
ผู้เก่าเจ้านะ
เบ้อ
อืมโอ้โอ้เป็นสิลายตาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อถ้ามือบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้า อืม สั่นเลียงกันเข้าไป
มันมากดตังคุยเป็ดแท้
อืม ไม่ก็ได้เนาะ อืมห้างกระช่างทั้งเทิงมันนะเคาะทั้งลุ่มนะฮะมันที่พอมาบ่ป้อนปากเขามา
มันป้อนได้แล้วมันกัดด่าง
อืมถ้ามันป้อนได้แล้วมันกัดด่างพี่น้องเพราะว่าเขายังสิเอาด่างมาขังอีกอยู่เทื่อนึงเนาะ อืม
พอดีบอ
โอ้มันยาวพวกกับว่าได้อยู่อีกลำหนึ่งบุญ
บอแต่มันยาวแน่กัน ไก่หงุดน้อยแน่
อีกแล้วบ่ <laughs> บนมาแล้วก็ไก่บนไก่แล้วก็หมา
จากหลังเนาะตัดออกเนาะจ้า
เอ้าพญามอลำบ่นะ โอ้ พญามอลำได้เฮ็ดบ่จักได้เฮ็ดบ่
โอ้ยโหแตกตายแดดไปนี่คือยัง
ได้เฮ็ดบ่ นี่
เอานึกว่าเฮ็ด
เฮ้ยแล้วก็มีแต่บอกว่าฮอนนี่แหละ
ก็เดี๋ยวพญามอลำแต่พี่น้องจากกายไปบางหนึ่งก็เลยเอิ้นถามเพิ่น
แล้วว่าบ่มีเฮ็ดได้มีแต่ฮอน
บ่มีเฮ็ดมีแต่ฮอนเราอะ
ฮอน
<laughs> นั่นแหละพี่น้องจ้านานจ้าอีตัวมากัดนานๆจ้านอนพึ่งวึงอยู่นะ
เออ
มานะจ๊ะกายมาสักอบโอ่งเลยนะจ๊ะ
มาอีกในสาย
ตัวนี้ยังบ่ทันได้นะสั้น
รัก
นี่มาเจอได้นี่2-3 ล้านคน
ฮะ
แล้วมันคือเป็นอันนี้จ้ะ
โอ้กระเทยเนาะมันเด้งหน้าเด้งหลัง
มันเด้งหน้าเด้งหลัง
ใส่มันเนาะ
พุทธจ้ะ
มันได้ขุดก็เอาใส่วิธีลงนำกันนี่ไงจ๊ะ
อืม
เออ
อะไรอีกลำหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เอาตัวนี้มาก็พอจ้ะนี่ไงจ๊ะ
อืม เออ
แค่นี้ก็พอจะทำเกี่ยวกันนะก็ไปอบโอ่ง เนาะ
<laughs> เนาะเฮ้ยเออก็มาเก่งปานนั้นก็อบโอ่งคือว่าน่ะเหรอเฮ้ย
นี่คือประโยชน์ปานนั้น
<laughs> เหรอ
ไม่แคร์มันแล้วเด้อ
อืม
แคร์ทำไมเอาอบโอ่งก็ได้เด้อ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าให้มันชนะทุกเรื่องเด้อ
เออ <chuckles>
แล้วมันสิพออยู่บ่ใหม่กันนี่นะ
อ๋อบริตายอย่างกระป่านี่
ตัดหน้ามันนี่มันจะไพ่เอาไว้เฮ็ดหยัง
เออนี่ไม้สางไผ่เจ้านี่ ตัดมาใส่เสียบผ้าครึ่งฮะ
ถ้าตัดครึ่งนี้
ตัดครึ่งมันกระสั่นแต่ว่า
โอ้ยสั่นกับให้มันวิดปากมาซื่อ
ตัด
ปากงูด้วยจ้ะ
ปากหมูกับมันบิน ปากไก่กับมันบินกับมันบิน
เอามาเถอะไม่ได้เกียร์
อืม
มาหอกมาหันเด้อกูบ่แม่นนกตัวแม่เด้อ
อืม นกก็คันแซวอยู่
เปลี่ยนอันยากหายหมด
<laughs>
ได้คน
บ่แม่นนกตัวแม่เด้อ
ตัดนานไหมมันสีกระเดเอาว่านันตัดบอโลดนั่น
เฮ้ย
หือ
เฮ้ย
เออ
จะบ่อยากให้เดี๋ยวได้น้องผู้บ่าวสำน้อยกับบ่มา
อืม
นี่แม่นกตัวแม่
ชวนมาก็บ่มาผู้บ้านน้อยนี่ก็ได้พี่น้องโอ้ยมื้อนี้นะ
กู เด้อ ที่มาต่อเอากูไปเด้อ
อืม
เขากู้เขากู้อยู่เลย
นกเขา
นอดที่เทิงกว่า
<chuckles> อ้าว เรียงกันให้มันหนาเข้าไว้พี่น้อง กันปากสุนัขเนาะ
อันนี้พวกกู
อืม
เอาเฮ็ดเพื่อนดินบ่ดู
เอออันธรรมดาพอได้อยู่นี่นะ
ไม่
เงินใหม
แต่ไพ่มาเงินไพ่มาแต่บ้าน
ข้อยคิดว่าเขาสิตั้งเสาไว้ซื่อๆนะบัดแล้วเพราะว่าเฮ็ดเลย
มาเงินไพ่มาแต่บ้าน มาเฮ็ดที่ เนี่ยนะ จืดไปเนี่ยจืด
อืม
จืด มันคือไฟแต่ก่อนของมันที่จืด
เพื่อนดำน้ำ
เรื่องเป่านี่มันบ่ผ่านมาโคโฮซูนบ่ก่อน
สะอ่อนนักหัวตัวนี้ ลำลามอยู่นี่
รักจะอ่อนบ่ไม่พออันนี้มันดอกไว้
ไม่ที่เลือดนี่นะ
อืม
ถ้าข่อยพาลักหัวข่อยเบิด
คอยกา เขาก็จะได้เอ็นหัวที่เพื่อนเรียกก็สิซื้อไม่อันนั้นมันใส่
เงินเท่านั้นนะ
ปีกมันบ่เฮ้ย
ตัดเครื่องมันกับบ่สั่นโพดบ่น้ำ
บ่สั่น
มันพอดีแล้ว
นี่คันมันตัดเครื่องน่ะก็สิประมาณนี้ก็ประมาณอันตะนางเจ้า
น้ำไผ่นั่น
เฮ้ย
เสียบคอซะ
ตัวตายได้นี่นะ
เออ <laughs>
จะมาฆ่ากูตายซะบ่เนาะ
ตัดเครื่องบ่ได้ดอกนะ ตัดเครื่องโลด
เออ
หัวขากูตาย
จะได้ไหมดิ จะไปจีบนี่ได้นะไม่อ้อยไพ่บ่
ไม่ลังหัวก่อนนี่ค่อยเลยเบิดเงิน14,500คุณเขาเอาแต่4,000 หัวดิ
อืม เขารูดให้500
ไม่จิกลายอยู่แต่ยังไม่เอาไม้พอกมาเห็ดของหัวนี่
ผัวเธอ
โอ้ยตัวไม่พอเดี๋ยวขอมาเสริมเด้อ
ถูก
ก็ไปตานั่นได้
กำลังได้เจ๊ะ
<laughs> อืม อ้าวคูดเฮ้ยคูด ยืนให้กำลังใจอีกสักก้อนสักเล็กน้อยเนาะ
อันนี้มันกะที่อยู่ได้ล่ะ
เออบ่ได้ที่เฮาก็บ่ใส่เฮ้ย
โอ้ยเธอเบิ่งปากก่อนอย่าเปากมันเข้ามาได้
<laughs>
เออว่ะ
เจ๊ตุ้ย ทำไปยังไงมาป้อนปากเขามาได้นะเขาว่าไปเรื่อยอันเอาแป้นอยู่อัน นางอย่างก็เฮ้ยนางหัวแดงคนนั้น
เออ
เอามาแอมขึ้นคักๆนี่ซะเนาะ
ตอกซะบ่เฮ้ยคือพาเฮือนนี่เนาะ
ต่อแต่ก็พาเฮือนนี่
อืม อยู่ปัญญังโลดแหล้ว
เอาแต่ค่ายมาใส่ซะ
เพิ่นสิเอาตะข่ายมาใส่ให้แล้วนี่นะเพิ่นจั่งว่าเอาไม้มาใส่ก่อน
ค่ะตะข่ายเล็กค่ะ
ค่ายเล็ก
ตะข่ายเหล็กบ่
ก็ละเจ็ด
ตะข่ายเหล็กก็แพงพี่น้องเอ้ยบ่มีปัญญาตะข่ายอันอย่างนี่ก็
ไปตัดเอาไม้อัน
ขูดกระดูกใส่คือกัน
ด้วยเฮ็ดแป้นล่ะมาแอมเอาพาเฮือนนี่เป็นได
เนาะ
เอามานึง
ข่อยอยากเฮ็ดกำแพงด้วยไม้บ่แม่นปูน
อืม
แห้งไหม
เอามาแดกตาพี่น้องซะเนาะ
คาลือนี่มาอาร์ต
เฮ้อ
คาลือหาจิตได้ตุ๋ยทุกอย่าง
อืม
ต้องเฮ็ดด้วยกำแพงไม้
เฮ็ดเรื่องกับแพงไม้บ่ อืม
คืออยู่หมาเนาะน้ำเนาะ
เธอมันได้ตบกัน
อย่าให้มันซบตาเข้ามาหาเรา
<laughs>
เราต้องบอกมันว่าอบโอบอบโอบให้มันกลัวเรา
อืม
ยามันถือซึ่งแต่ที่เฮามานี่ จะถือจะกินไรมันก็
เฮ้ยตัวบ่ได้บอกยายด่าบ่
บอกแนวใดมานะก็บ่ได้แซดบ่ออกแล้วซ้ำ
แซดบอกแม่ไม่เฮ้ย
บอกเห็นยัง
อ้าวเฮ้ยไปน้องไปตอนนี้แนวมาข่อยไปเผาเศร้าเผาแรงอยู่
ลูกสาวเพิ่นนั้น
ลูกสาวเขาก็ขึ้นไม้ปีนี้เฮ้ย
เออ อัน ลูกชายอันปาดา
หัวหน้าประสาทลูกสาวละไม่เท่ามันก็จะมา
มาเผา ก็เดี๋ยวเผาคุณยายคุณยายเนี่ยจน
คุณยายกับ
ปากโง่
แขวจนบ่มีพี่น้องเอ้ยมาบาดนั้น แต่กี้นะย่างกะทูขาทูแข้งบัดเพื่อได้เซิร์กแล้วก็ได้แล่นได้บัดนี้นะสุขใจมีแฮง <laughs> จะมาแล่นได้
แนวบ่ดี
<laughs> อลีไหล
เผามีแห้งเนาะ
แต่กี้นะโอ้ยย่างกะลากสองขาลังไป บัดได้เซิงบัดนี้เพราะว่าเอ้าย่างได้
บักนาทีบ่ไปซื้อ
<laughs> จากตัวใดแหละเฮ้ยล่วงลายเนาะแล้วก็คืนกับบ่ได้จอบบ่ได้ซ่องเบิ่งชูเพิ่นเฮ้ย
นั่นแล้วไปจอบเบิ่งยาย
แม่แค่ข้อเจ็บเด็กง่วย
เฮ้ยจังไดวะหัวใจ ยายขาด
แห้งย้อนวะ ตายก็หล่อมาจ้ะ
แยกขาดออกซิเจนบ่
บ่ยันยายอัน หัวใจไว้ตายอันช่วงจังว่านะ
สมีแห้งบ่เฮ้ย
ผมมาซ่องมึงยายเนี่ย
อันนี้หมายถึงหมานะจ๊ะทุกคนบ่แม่นคนเด้อ
จักปีเฮ้ยมาสุดเลย
15 ปีนี้
ธรรมดานะ
อายุมานะปีทำก็ เตียงก่อนครับ
หยัง
เดือนนึงซ้ำกับปีกับ อายุมามันนั้นหลายกว่าอยู่ไหน ถ้าหน้าฮอตปีแล้วมันนี่เอาอายุมันหลาย
อ้าวครึ่งแล้วพี่น้องครึ่งแล้วจ้าครึ่งแล้วจ้าจังนั้นก็แล้วแล้วนี่ ก็ ปลูกบัดนี้นะ ปลูกหยังก็ปลูกสูบน้ำอ้าวจ้าบ่มีได้เด้อพี่น้องเด้อมาสูบซอยเจตุ๋ยเนี่ยพี่น้อง <laughs> สาวแรงสาวแรงนะจ๊ะทุกคน
แล้วเฮ้ย
ฮะ เนาะ
เนาะ
ต่อลงมาดิบ่เฮ้ย ฮะ เอออยู่ในนั้น
สูบน้ำยังมาเศร้ายังมาแดงกันสิก็ออกมาก็จะเถื่อ
น่าเฮ้ย
เออ ตัวจืด
เออกันจืดอยู่ไหน เนาะพี่น้องว่าเล่นว่าหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เผาแล้วจืดมาได้แล้ว
จืนบ่ได้แล้วบ่เฮ้ยเฒ่าโลดเด้อบ่ได้ว่าสิอยากเฒ่านำ
เข้าโลด
<laughs> เฒ่าโลดเขาบ่ได้อยากเฒ่านำสุดเจ้า
เจ้าก็ยังจืดอยู่บ่น้ำ
เจ้าจะเข้ากับเท้าโลดเนาะ
ก็ยังจืดอยู่บ่
เออ
อืม
เท่านั้นแหละเว้ย
ความเบิดละเจ้านะ
เท่านั้นแหละเว้ย เจตุยสองเจตุยสอง
มีมากวนตัวนี้
อืม
มีมากวนตัวนี้
ถูก ใกล้สิแล้วละจ้าใกล้สิแล้วละพี่น้องเอ้ยเอาใจซอยนะจ๊ะเอามันแล้วไวๆเนาะเราจะไปหาขุดหาอะไรยังไงบาทนี้ ปลูกผักเนาะ
มีไม้ไผ่นี่คือบอกมาใส่โหลด
ใช่หรือแหละ
โอ้ยมันบ่ละ
มันเป็นหยัง อ๋อ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าเถียงนาบ่แม่นเถียงนาจ้ะคฤหาสน์เจ๊ตุ้ยตุ้ยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาอยู่พี่แต่ว่ายังบ่ได้มีฟืนมีไฟบ่มีห้องน้ำเนาะ ก็สู้ซนไปนำกันนั่นแหละพี่น้องอันนี้คือสวนมันของนาง จักสิได้เท่าใดแหละจะมาลุ้นกันพี่น้อง รอติดตามว่าสวนมันของนางจะได้กี่บาทนะจ๊ะทุกคนเนาะนางว่าฮอด 2,000 อยู่บ่นางว่า โอ้คันเบิดหนี้บ่ฮอด 2,000 ก็อย่าเฮ็ดเด้อ ผู้หญิงบอบบางนะจ๊ะ
จะมาโยนให้หน้านะ
ผู้ เอา
ทางนี้คือห่างแท้ คือไปตำมดลายแท้
เบิดหลายแล้วทางนี้มันห่างมันบ่ได้มีปีกไม้ลายคือทางนั้น
แต่มดลายชิดแท้
อืม
อย่าใส่พอมันสิหน่อยสิหน่อยวางมัน
อืม เอออันนี้นะทางเก่าบ่
ทางเก่าที่เต้ก่อน
เฮ้ย อันนี้เจ้าคือพังใหม่ทั้งป่าย
นี่แหละทางเก่านี่
<chuckles> อืม
ใครก็ไม่รู้ปลายไม่รู้กกเขาก็เสียบไปอย่างเดียวเนาะ
อืม จับได้เสียบจับได้เสียบเลยเนาะ โห อืมมีซ้ายนะจ๊ะใส่แขนถนัดซ้าย เอา
ป้า
เออ
แข็งแท้
อืม เบิ่งยาวๆกันไปเลยจ้าชีวิตเนาะ อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีระเบียบ
จ้าไม่ได้ออกมาจ้า
อืม โอ้ย
ไม่เนี่ยก็จะตัดมาไว้แต่เพิ่งมาได้
อะไร
ไม่
โอ้ยก็ไม่หัวนี่เด้เฮ้ยเออคอกเพืองนั่น
ไม่มาเอาแต่ขอกเพือง ก็เลยว่า บ่ถิ่มมันขยามีแนวเฮ็ดอยู่
อืม
แล้วบัดนี้นะคอกเพื่องอยู่นะนั่น เฮ็ดแล้ว
บ่ได้เฮ็ดคอกเฮ็ดแขกเอาไว้กินเฮ็ดเพือง
บ่เฮ็ด อืม แหกจักสิฮอดเฮ็ดเพืองหรือบ่
งัวได้จ้ะ
งัวกับบัดกินแล้วก็ปล่อยแดกเข้าไป
ผมว่ากิน
งัวกับป้อยมันปาร์ตี้อยู่แล้วเป็นบ่
เออ
ไม้ไผ่บ่นี่นะไปบ้านบ่ไม้ไผ่คือไม้ไผ่บ้านนั่นไปกินสู้ภูเขาเฮือนเลี้ยงภูเขาฮดกินยามแรงนั่น
อืม นี่ล่ะจ้าเฮ็ดหัวมันที่แบบสิพี่น้อง
เอาแหนงมันมาปลูก
แต่ตัวนี้มันยังห่างอยู่พี่น้องเออเฮาก็เลยแซมนะจ๊ะ
เอาแหนงมันมาปลูกไปเอานอมัน
แซมให้มันทีเพื่อหมาจะได้ไม่เข้ามาในรั้วของเราเนาะ
มันเยอะๆมันจะบ่ครบ
เข้ามาบ่ได้แล้วตะกี้นะพี่น้องเอ้ยปูมันใหม่ในนี่นะมุ่นเบิดเดี๋ยวนี้นะ จังว่าได้เฮ็ดหัวที่ไว้นะ หมาเข้ามาเล่นมายอง เอากุย
เอาดินมาโทมแล้วตรงกลาง
อืม
ข้อยมีเงินก่อน
อืม
ปลูกมันมันติดเรียนไว้คอยมีผัวก่อน
ข้อยมีเงินก่อน
อืม
มีผัวก็มีแต่ผัวนั่นแหละมันสิซอยยังได้
อืม
หาเงินพุ่นมาเฮ็ดเอา
เนาะ
เออ
ผัว
<laughs>
เด็กน้อย
อืม
มีผัวเอามาเฮ็ดหยังเอามาให้มันไปต่อไก่อยู่นั่นบ่
เออ
ไปหาเอาไก่ไปตีกันพอดี คือว่าตีนเตะเกินอันน่ะบ่
<chuckles>
กันเอาพวกเอาผัวเด็กน้อยเขาก็มาซอยเวียกซอยงานแล้วอ่ะอึ้งบ่นั่นน่ะ
<chuckles>
เออ
เออ
ว่าสิว่าข่อยบ่ได้แม่นอันนั้นเด้อเจ้าสิเอาไก่ไปหาเตะเด้อ
อืม อืม อ้าว คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะจ๊ะ <chuckles>
เดี๋ยวจะมาหาเฮ็ดฝันบ่แม่นลูกชาวนาเด้อเอาไก่ไปเตะกันเด้อ
อืม เนาะ อืม โอ้ สิบ่ให้มีหญ้าจักเส้นเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้มักเตะไก่เด้อน้ำคันเก่งก็เตะกันโลด
อืม ฮะ โอ้นั่นแหละพี่น้องคันกระเติกกระเติกอยู่ได้ละอีข้าวมันอยู่ในนี้นะ ว่าสิเฮ็ดไก่อบโอ่งอยู่เนาะ <chuckles> อืมเนาะ อืม
เอาเงินแล้วนี้ไปอยู่
อ้าวก็มีนั่นแหละ
นี่
อืมเสียจ้ะเสียจ้า อะไรพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเนาะ เปิดผู้ใหม่คำว่าบ่แห้งหลายก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเฮ็ดหัวช่วยแม่นางไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะสำบายดีจ้า
เบิ่งคลิปเรื่อยๆเด้อพี่น้องกว่าสิโหลดได้ก็2 ชั่วโมงค่ะ
โอ๊ย